แต้วณฐพรขยี้หนักโพสต์คลิปคู่นายณภัทรแต่แคปชั่นถึงใบเฟิร์นตัวแทนหมู่บ้านอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรที่ไม่ต้องบอกว่าจิ้นพี่จิ้นคู่นายใบเฟิร์นเพราะล่าสุดแต้วได้โพสต์คลิปที่ลิปซิงค์เพลงรักนะเว้ยกับนายณภัทรกับความน่ารักของทั้งคู่ที่แต้วณฐพรเขียนแคปชั่นชงเข้มๆขยี้แซวไว้ว่าเรียกฉันว่าใบเออเอองานนี้บอกเลยว่าน่ารักทั้งคู่คลิปนี้แต้วนายและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นใบแต้วงี้เปลี่ยนเป็นใบแทนได้ไหมคะเล่นกับใบแบบนี้บ้างเออชอบฮ่าฮ่าฮ่าแต้วทำได้ดีเรานี้มือชงเข้มๆอีอีน่ารักสาวไทยพร้อมใช้ชื่อใบเฟิร์นทั้งประเทศดูซ้ำหลายครั้งฮ่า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 แต้วแอบเขินบอกน้องใบหรือจ้าน้องนายความแคปชั่นนะแม่น่ารักแซวเก่งฮ่าฮ่าฮ่าชอบน่ารักซึ่งนอกจากชาวเน็ตแล้วก็ยังมีเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นดีเจต้นหอมที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าใบก้อนแอปทักษะออนคอมเมนต์ว่าน่ารักมะปรางวิลาการคอมเมนต์ว่าอย่าแกล้งน้องขอขอบคุณภาพนายณภัทรแต้วณฐพรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ